สบายดี สบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องทุกๆ ทุกคน มื้อนี้ก็อยู่ฮ้าน กำลังสิออกเดินทางไปบ้านน้องลำละครอยู่สะคึน เพราะว่าสิไปเซอร์ไพรส์พ่อแม่เพิ่นเด้อ วันเกิดน้องเพิ่นมื้อนี้ ตอนนี้กำลังรอน้องนนท์อยู่ จักหน่อยเพิ่นมา แล้วเจ๊ขาวก็สิ ฝนก็สิตกเลยเด้อจุเจ้า แล้วเจ๊ขาวก็สิเบิ่งว่าฮ้านเจ๊ขาวมีขายหยังแหน่ มื้อนี้กำลังเฮ็ดหยังแหน่เนาะ มาเบิ่งนำกัน นี่ก็พ่อเจ๊ขาว สบายดีพ่อ สบายดี
นั่งหลายเจ็บ นอนหลาย
เพิ่นบ่ได้ยินเสียง เพิ่นกระจมของเพิ่นเนาะทุกคน นี่กับมีขายหมากบัวเนาะ ที่สำคัญฮ้านเจ๊ขาวก็อยู่บ้านเก่าเด้อ ฮ้านติดคิวรถเนาะ ให้มาเบิ่งปิ้งไก่ กำลังปิ้งฮ้อนๆ มื้อนี้ถามว่าขายดีก็พอขายได้อยู่ ไก่นะทุกคน อันนี้กำลังปิ้งใหม่ๆ ปิ้งใหม่ๆ จักหน่อยสิห่อไปฝากเพิ่น เพราะว่าจะเอาไปนะเพิ่นเนาะ เอาไปฝากพ่อแม่ของน้องลำละคร หรือว่าอ้ายใหญ่ อยู่บ้านสะคึน และในห้างก็ยังบ่มีแขกมีคน ฝนก็สิตกแล้ว ฝนก็สิตก อ้าว มาแล้วบ่ สบายดี โอ้ สบายดี กำลังเฮ็ด เฮ็ดเป็นซะบ่ นึกว่ามีแต่จินดาเฮ็ด สบายดี ตาเฮ็ดหยังนี่
เฮ็ดดอกไม้เอาไว้อันไปมื้อบุญ
สิเฮากะสิกนี่ เฮากะสิกนี่ สิเอาไปใส่บาตร ไว้ใส่บาตรมื้ออื่น มื้อฮื้อเลยนะ บ่แม่นมื้ออื่น มื้อนี้เตรียมไว้ก่อนเนาะ เป็นไงบ้างไปเฮือน หน้าใสๆ เนาะ มื้อนี้สิไปหาจับเหยื่อ กับฝนตก มาแต่มาฮอดก่อนเนาะ กินแล้วข้าวเพาะ เออ คนกระเฒ่าแล้วมันก็ย่างแบบนี้แหละ ย่างไปย่างมาออกกำลังกาย ฝนตกเลยเด้อพ่อแม่พี่น้อง เพิ่นเฮ็ดใบเตยเนาะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ต้องใส่แม็กหนีบเอา เพราะว่าคันเอามือกัดเอามันก็สิยากหน่อยนึง หักก็ได้อยู่ ไว้
เอาขาแม็กไปก่อน
เป็นที่ห่อไก่ไปฝากแม่เพิ่นเนาะ สองโตเนาะ ในการนั่นเพิ่นเนาะ
ต้องเอาตัวงามสุดแม่นบ่
ตัวงามสุดเลิศสุดเพราะว่าเป็นวันเกิดลูกสาวพอดีเขาไปเซอร์ไพรส์พ่อแม่เพิ่น เอาต้องเอาตัวงามสุด
เลิศ
เพราะว่าขนาด นะแต่งโตเนี่ยบ่เบิ่งเอื้อยจังดีเนาะ
ไอ้ขาว
เอื้อยลงเข้าแตะ
น้องมาธรรมดา
นี่สิไปจับเหยื่อบ่ได้ข่าวว่าอยากให้เอื้อยพาไปซุยนำบ่
มื้อนี้ฮะ
เออ
แล้วแต่แม่แม่พาแวทางใดก็แว
โอ้ เนาะสองโตใหม่ๆใหญ่ๆหน่อยนึงแล้วก็มีแจ่วเด้อแจ่วนี่ฮันเจ้ขาวเฮ็ดเองผู้ใดอยากซื้อก็สั่งได้เด้อเพราะว่าโลหนึ่งแต่ก่อนโลหนึ่งเท่าใดโลหนึ่งไทยก็เต็ม
อื ม เลิศ
ฮะ โลละแสนเพราะว่าของมันขึ้นแต่ก่อนก็บ่ได้แพงขนาดนี้ช่วงนึงของขึ้นแจ่วนี่แซ่บกินกับปิ้งไก่ อันนี้เฮ็ดไว้ให้
โลละแสนหรือ200,000
โลละแสน แต่ก่อนให้80ขึ้นมาหน่อยหนึ่งพอค่าเงินขึ้นเด้ถ้าเป็นเงินบาทจะซ้ำเก่านั่นแหละ ออกก่อนสองโต พออย่างละโตดีกว่าเผื่อเพิ่นเสียนั่นเนาะ
โอ้ย
ก็ไปมื้อนี้ก็สิไปกัน3คน
ไปกับไผแหน่
รู้จัก อันนี้แม่น้อยแฟมิลี่เด้
เออ
แม่เอื้อยคีเบนเด้ โตเฮือนอันนั้นเด้เริ่มเคยไปเทื่อหนึ่งบ่
แม่น
แม่น
น้องเคยไปอยู่เทื่อหนึ่ง
เคยไปเทื่อหนึ่ง ไปกัน 3คน
เคยไป
เพราะว่าจังได้มีหมู่เว้าหมู่เถียงกันเนาะ ถัดไป2คนแหละเถียงกันกับมันก็บ่ม่วนบ่มีคนหา มีมาเบิ่งเป็นไก่นะใหม่ๆ คน
อืม
ตัวใหญ่ๆครับค่ะ เป็นไก่หั่นเจขาวนี่จะเป็นไก่ลาดเนี่ยเบิ่งเอาโลดนี่ เป็นตาแซ่บ มื้อนี้ถามว่าคนหลายบอกกะได้ขายช่วงเช้า เปื่อย
แป๊บหนึ่งเนาะ
ขายช่วงเช้าบ่ได้ขาย ถามว่าได้หลายบอกกลางเนาะ
เออเลิศค่ะแม่ตอนเนี้ย
เลิศ
หน้าแม่ก็สิผ่องอำไพสวย
เพราะว่าหน้าเรามีออร่ายังไงก็สวยนะจ๊ะ
คุณแม่บ่ได้ขายครีมแม่นบ่
ก็ขายได้ครีมก็ขายได้มีคนซื้อ อาหารเสริมก็ขายขายทุกอย่าง หักบนรวยคือเจ้า
แม่จัดถูกสำนักเลยนะ
ฮะ
แม่จัดถูกสำนัก
บ่แม่นคนอื่นเขาขายเขาคือได้เขาก็คือได้บ่มันคือขายดีพวกขายของขายครีมนะมันเท้าขายคือบ่ปานใดบ่มันเป็นหยังบ่หรือว่าเขาบ่ถือสโลกแบบหมู่คู่ก็บ่อยากซื้อครีมนำเฮาฮะงง เป็นคือกันบ่ ฮะ
แม่งง
ไม่รู้ จะมีตัวง่ายๆแล้วก็
ไก่แม่ไปตากินไปตากินนะ
แล้วก็มาเข้าเอาเข้ามานี่นะ มีไก่และอันตัวนี้แรกแล้วก็จักสีอันนั้น
จังสิเด็ดบ่
จักสีเสด็จ มันนี่ไป สุยเนาะสิพาไปสุยนำนะไปกินหอยยังเกาะหอยเซอรี่นะต้มหอยเซอรี่กับแจ่ว
อืม หอยเชอรี่กินบ้านน้องก็ได้ไหม
บออันนั้นมันแปลกหน่อยหนึ่งเดี๋ยวไปนั่งกินไปอ่อยเหยื่อน้ำเด็กเออ
เออ เห็นปะ โอเคจ้ะ
คือเขาไปงมด้วยนะกา
มันบ่ได้ตื่นเต้นมันปะ
มันก็ตื่นเต้นอยู่ซิมกันหน่อยหนึ่งคน ใช่พัง ใช่ของแซ่บนะ เออ นุ่นนัว ว่าอะไรกินแล้วข่าวมึงฮะ
กินแล้วไอ้ค่ะ
กินแล้วไง
อ่า
มันไปเบิ่งให้เข่ามากมีแต่เข่าอันนะฮะเข่าห่อนๆฮะเข่า
แขกเข้าฮ้านเพิ่นพอดีจ้ะ
วิ่งในซุปก่อนจะไปยังบอกกินข้าวกินเฟอ แล้วก็ประมาณนี้เด้อทุกคนอย่าลืมเด้อไกลไปไกลมาก็แวะอุดหนุนแน่เพิ่งที่ข้าวบ่อยู่ห้างก็มีน้องสาวอยู่ แล้วก็มีอันนั้นอยู่ เพราะว่าช่วงนี้บ่สู่อยู่ห้างไปมากับบ่สู่เจอบันได อีกอย่างหนึ่งเขาก็อยากตื่นสายเนาะ
แม่ตื่นเที่ยง
บ่ได้เที่ยงกันประมาณนั้นเพื่อจะออกมาว่าแล้วก็แซ่บอีกจ้ะ
เห็นปะ
ไป เปิดห้อง ห่อแรกแล้วก็ไปแล้วก็ไปหับแม่น้อย
เออเฮาสิไปหาแม่น้อยบ่
ไปหับแม่น้อยแพมลี่
บ่ให้แม่น้อยย่างมาเองบ่
นางย่างมาบ่เป็นนางเสด็จเป็นเด็กเพราะนางไฮโซ
เห็นปะ บ่
นางใครบเอาไปนางมันเป็น FC น้องคำหลานะ FC ตัวยง แต่ละมือว่าคันไปเฮือนน้องคำหลาไปหันไปนี่ส่วนแม่หอบฟันกับโค้งหอบฟันกับโค้งมานะช่วงนี้แบบว่าคำหลาเป็ดน้อย100 ล้านกำลังฟีเวอร์อยู่ลาวนะ ไม่ได้ว่าทุกคนบอกว่า
อิหยังก็เป็ดน้อย 100ล้านหรือว่าเพชรน้อย100ล้าน
เป็ดน้อย100 ล้าน
เห็นปะ
สองโตไปฝากเพิ่น ตอนนี้ก็ให้มันสุกนิดนึงตัก กำลังจะออกเดินทางฝนหยุดตกเลยเนาะ ดีแหละเมื่อกี้ที่ฝนตกทุกคน ฝนหยุดตกเจ้ขาวกะสีไปหับใน แม่น้อยหรือเจ๊น้อยหรือนางน้อยแบบสิฮับเพิ่นอยู่เฮือนเพิ่นเพราะว่าเพิ่นบ่มีไผมาส่งเลย รถไผก็หลายแต่หลายรถ บ่เป็นรถบ้านเจ้ขาวเด้อรถบ้านอื่นอันนี้ฮะ ทางนั้นก็ยังในใต้ใต้ใต้แม่นบ่
บ้านนอกก็เป็นสิไรครับ
เปื้อนเปื้อนทุกคนทางเข้าเฮือนเจ้ขาวหันต้องเทเลยเพราะว่าความคิดว่าสิปลูกหญ้านะคิดว่าต้องเทแล้วบ่ได้แบบดินลุบตลอด
มันต้องเทแล้ว
ต้องเทพื้นต้องเทอันนั้นเนาะต้องเทแล้วก็ให้มันอันนั้นเนาะก็จะมันบ่ได้เด้อเพราะว่า
เท
เฮ็ดแล้วก็เฮ็ดเถอะบ่อนกล้องขี้เหงื่อต่างหากไปสินะให้มันเป็นระบบระเบียบเนาะไปะ
พื้นไปหน่อยหนึ่งเนาะ
บัดเราจะมาจังหวะกัน รถบรรทุกก็หลายหลายเนาะฝนพัดตกนะ ถนนหนทางกับเปื้อนหน่อยหนึ่ง กำลังสิไปหับนะอันนั้นแม่น้อยแฟมิลี่หรือน้องน้อยหรือสาวน้อยอะไรทุกคนเพราะว่าซ่องเพิ่นแม่น้อยอะเพิ่นอายุอ่อนกว่าเจ๊ขาวนะ ก็เลยเอิ้นตามชื่อซ่องเพิ่นแต่ถ้าเพิ่นต้องน้องน้อยหรือสาวน้อยไปสิเนาะ
เด็กน้อยๆอายุ น้อยยังน้อย
เพิ่นอายุ44เลย
เออก็ยังน้อยสาว
ยังน้อย แล้วก็ฮอดเพื่อนเพิ่นแล้วพ่อแม่พี่น้องกำลังสิโทรไปตามเพิ่นเนาะ เพิ่นคงสิแล้วแล้วฝนตกมันยังมันก็เปื้อนกันยัง ป้าดตกคืองามแท้ ฮะ
ไป
ก็มีแต่อันนี้แหละสบายดี ก็แต่งตัวงามแท้ก็มีแต่นนนั่นแหละเจ้าเคยเห็นอยู่
สามคนเนาะ
สามคนเฮาไปละมันจังม่วน
โอเค
คักคักคักคำน้อยหนึ่งได้มาบอกก่อนได้
อันคำแห้งว่าเออบ่เป็นหยังดอก
ก็บ่แห้งปานใดเพราะว่าเพื่อจะอยากกันเด่นบรรยากาศเดี๋ยวเขาจะมาตู้โฮมแบบเป่าขอกเป่าเค้กไปสิเด้
โอ้โอ
บ่เป็นหยังแต่ว่า
เคโอเค บ่เป็นหยัง
ปะก็ซะเนาะ
ไป <laughs> ไปพี่น้อง
<laughs> ไปนำกันเนาะ ไปเบิ่งนำกันเนาะ คลิปนี้ก็สิได้จบก่อนเนาะไปติดตาม
โอ้ลาเพียงเท่านี้บ่
ฮะ
ลาเลยบ่
เออสิขีลาเลย
คลิปนี้ เดี๋ยวฮอดพุ่นจังขี่นะเนาะ
ไปเลยติดตามคลิปต่อไปเนาะเพราะว่าคลิปนี้ก็สิลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ว่าอยู่ ลาไปก่อนเด้อจ้าไปพ้อกันเฮือนคำลาบัดนี้
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe หน่อยหนึ่งเนาะ
ฝากช่องแม่น้อยแฟมิลี่นำ
<laughs> กด Subscribe และที่สำคัญกะขอให้ FC ทุกท่านกะเบิ่งโฆษณาให้นำเนาะเพราะว่าเป็นกำลังใจให้คันบ่เบิ่งโฆษณาเบิ่งคลิปซื่อๆมันก็บ่ได้มีค่าบ่มีกำลังใจเพราะว่ามันบ่ได้ค่าอันน้ำมันรถไปเนาะจังไดก็ขอบมกขอบใจนะบ๊ายบาย
พอมีรายได้ แต่บ่มีกำลังใจ <laughs>